สวัสดีครับพี่น้องเพราะว่าขับรถผ่านมาเห็นเขาตั้งอะไรเรียงรายอยู่ตรงนี้ครับนี่ ว้าวพี่น้อง เดี๋ยวจะพาลงไปดูครับผมมันคืออะไร โอ้เห็นสักพักหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวลงไปดูครับพี่น้องว้าว พี่น้องลงมาแล้วครับว้าว เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับกับวันอาทิตย์ครับผมวันอาทิตย์โอ้ บรรยากาศดีครับผม นั่นพี่น้องเห็นเขาตั้งเรียงรายอยู่มันคืออะไรอ่ะ ที่จอดถามเด็กปั๊มครับเติมน้ำมันเขาบอก เจ้าของนานะครับเจ้าของนาเขาทำแบบเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ผมก็บอก เด็กปั๊มก็บอกว่าขับรถผ่านก็กลัวเหมือนกันครับตอนแรกๆโอ้ นู่น นะครับเรียงรายเรียงราย นี่ครับ ลุงเป็นเจ้าของหรือเปล่าครับ ลุงเป็นเจ้าของไหม
ไม่ถ่ายเลยเป็นไรแล้ว
อ๋อเขาทำอะไรยังไงลุงผมถามหน่อยครับ
อ๋อ ไอ้อะไรมา อูหน้ามูข้าวของคนสมัยจีน
อ๋อเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
แล้วของ
อ๋อ
กรมศิลป์เขามา แสดงศิลปะ
ของกรมศิลป์มาแสดงศิลปะอย่างนี้
ไรครูอ่ะ วิทยาลัยครู
วิทยาลัยครูอ๋อครับครับขอบคุณครับผม
แล้วเขาประกวดไง
อ๋อ ครับครับโอเคพอได้รู้คร่าวๆตอนแรกก็งงเหมือนกันขับรถผ่านเขาเอาอะไรมาตั้งแก้บนอะไรหรือเปล่า
ใช่ไม่ใช่
อ๋อครับครับผม ครับผมขอบคุณครับ พี่น้อง ได้ข้อมูลคร่าวๆครับเป็นของกรมศิลป์หรืออะไรประมาณนี้เนาะครูเขาทำจัดอะไรผมประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันก็คือความแปลกนะครับผมเนี่ยมีที่นั่งที่อะไรต่างๆนี่โอ้ ก็ภาพอาจจะสั่นนะครับเพราะว่าจับเอามือถือเดินเลยนะครับผม นี่ครับเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องโอ้ผมก็งงตอนแรกยังไม่ได้ลงมาถ่ายมาดูสักที ว่าใครเอาข้าวเอาอะไรมาตั้งตรงข้าว นึกว่าเอาคนมาหว่านข้าวหว่านปุ๋ยนะครับผม <laughs> ก็ดูครับ เป็นคนเหมือนถือกระเชอถืออะไรอย่างเงี้ยเฟิร์โฟกัสก่อนครับพี่น้องนี่นะครับ เหมือนคนถือกระเชอถืออะไรต่างๆเราก็นึกว่าเอ๊ะใครมายืนหว่านปุ๋ยหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวพี่น้องดูอะดูสีสันรีสอร์ทข้างหลังอะโอ้ยน่าพักมากครับผม นี่ตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านสวายจีกนะครับผมบ้านสวายจีก สวายจีกบุรีรัมย์ใครที่วิ่งเส้นสายสุรินทร์บุรีรัมย์ก็จะเห็นนะครับอยู่ซ้ายมือครับวิ่งจากบุรีรัมย์ไปสุรินทร์ ก็เลยปั๊มปตท.สวายจีกมานิดนึงนะครับก็จะเห็นอยู่ซ้ายมือ ก็แปลกๆดีก็เนาะ อาจจะไม่มีข้อมูลอะไรมากมายครับ คร่าวๆถามคุณตาเมื่อกี้เนาะของ วัฒนธรรมของกรมศิลป์อะไรพวกนี้เขาจัดแสดงอะไรเกี่ยวกับอย่างนี้เนาะ โอเคครับพี่น้องเอามาฝากกันแค่นี้เลยครับผม ครับผมฝากกันแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ